สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาดูการติดตั้งพัดลมดูดควันนะครับ ในห้องอาหารนะฮะในห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ถนนรามอินทราร้านแซ่บอินดี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิธีการติดตั้ง ฮูดขนาดหนึ่งหัวเตา อันนี้ฮูดหนึ่งหัวเตา ควันมันไม่ขึ้น มันดูดไม่ขึ้นนะหนึ่งหัวเตา ก็ขนาด หนึ่งเมตรคูณเมตรยี่สิบนะครับ จุดนี้ก็ใช้ แรงลมอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ซี เอฟ เอ็ม นะครับ เพื่อดึงอากาศขึ้นไป ก็จะใช้พัดลมซิโลโครุ่น บี โอ เอส สี่ หนึ่งศูนย์สาม ดี ห้า นะฮะ ก็ใช้มอเตอร์หนึ่งแรงม้า ไฟ single phase นะฮะ ก็จะต่อเบรกเป็นเบรกเกอร์ แล้วก็ป้อนเข้า ที่ตัวมอเตอร์โดยตรงนะครับ Direct Drive แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมนะครับ เดี๋ยวไปดูการทำงานก่อนติดตั้งและหลัง มันดูดไปหมดเลยควันขึ้นไม่ทันเลย ควันขึ้นไม่ทันเครื่องมือวัดเลย เครื่องมันดูดหมดเลยจากนี้ลมมันวิ่งเร็วมากเลยนะความเร็วลม มันดึงขึ้นไปหมดแล้ว เนี่ยอากาศมันดึงมีความมีค่า V ค่าความเร็วลมแล้วให้ลองทำให้เกิดควันเยอะดิ <laughs> ย่างอะไรที่ควันเยอะที่สุดล่ะ
ครับเราก็ทำการวัดปริมาณลมนะครับวัดความเร็วลมที่เกิดขึ้นนะปรากฏว่าดูดได้ได้แรงดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการทดสอบนะครับว่าควันจากเตาปิ้งย่างประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนี่ฮะดูดลอยขึ้นไปลอยได้ดีมากเลยนะฮะ ก่อนการติดตั้งกับหลังติดตั้งนี่เห็นได้ชัดเจนเลยฮะควันไม่ฟุ้งกระจายนะฮะสามารถดูดแล้ววิ่งเข้าไปในปล่องตัวฮูดที่อยู่ข้างบน นะครับติดตั้งแล้วดีเลยนะฮะ ดีไหมครับ อ่านี่ฮะ <laughs> ก็ดีนะโอเค ควันมันขึ้นไปข้างบนมันก็ไม่ฟุ้งแล้วนะ อ่าผมก็ต้องขอบคุณ ทางร้านแซ่บอินดี้เป็นอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสทีมงานพัดลมโรงงาน HORSE POWER เข้ามาดูแลเรื่องกลิ่นดูดกลิ่นดูดควันของที่นี่นะครับ